ดี หันหน้ามองเจมส์พยักหน้า ครับ เจมส์ตีระฆังเป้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 งเออเจมส์วิ่งไปแล้ววิ่งผ่านไปฮึบ
แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงา
ระวังชนลงชนเคน
ม ฉันได้จำเธอในใจ
ขอให้โฟร์มานี่หน่อย
มา
เว้ย
เมาคู่เลย
หยอกหยอก เรากำลังจะไปเจอกันได้ที่ Love Out Loud Fan Fest สองพันยี่สิบสี่
The Love Pirate.
Pirates นะครับ เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย